The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
คุณพ่อของลูกเป็นพี่ชายคนโต ในจำนวนพี่น้องเจ็ดคน คุณพ่อทำอยู่หลายอาชีพ ตั้งแต่อู่ซ่อมรถ ขายอะไหล่รถบรรทุก ทำล้อรถเข็น ทำจักรยานเด็ก ทำรองเท้าแตะ อีกเยอะแยะเลยเก้าล้อเก้า แต่ไม่ประสบความสำเร็จสักอาชีพ เริ่มต้นนำท่าว่าจะไปได้ดี สุดท้ายไม่เจ๊งก็โดนเพื่อนโกง เรื่องนี้มีเหตุทั้งนั้นเห็นไหมจ๊ะ มันมีเหตุ คุณพ่อน่ะเป็นคนรูปไม่หล่อ แต่เจ้าชู้ ชอบดื่มเหล้า โมโหร้าย แต่มาแต่งงานกับแม่ที่เป็นคนสวย ใจดี ใจบุญ ขยันทำมาหากิน มันไม่พอดีกันเลยนะ พ่อมีเมียหลายคน แม้จะไม่หล่อก็ตาม เมียแม่เป็นเมียคนแรก มีลูกด้วยกันสี่คน เมียคนที่สองมีลูกห้าคน และมาได้เมียคนที่สามเมื่ออายุห้าสิบเจ็ดปี โดยบังเอิญ สาเหตุก็เพราะที่โรงงานของคุณอาที่พ่อช่วยอยู่ มีการประท้วงเกิดขึ้น พ่อก็ได้ไปเจรจาต่อรองกับแกนนำ จนได้แกนนำคนนี้มาเป็นเมียคนที่สาม อืมเรียกว่า วิธีปราบม็อบ อืม ปราบม็อบต้องทำเป็นเมีย ทั้งนั้นที่ผู้หญิงคนนี้เป็นคนไม่สวยเลย แล้วก็มีครอบครัวมาแล้วด้วย ความเจ้าชู้ของพ่อทำให้แม่เนี่ย แม่คนสวยใจดีใจบุญ ต้องเสียใจอยู่บ่อยๆบางครั้งก็พาพ่อเนี่ยพาเมียน้อยเข้ามากินข้าวในบ้าน โดยแม่และลูกเป็นคนทำกับข้าวให้ ลูกทำไปก็แช่งไป ส่วนแม่ได้แต่ตัดพ้อร้องไห้เสียใจ ลูกเห็นแล้วก็สงสารแม่มาก เมื่อสงสารแม่ก็เลยทำให้เกลียดพ่อ นึกในใจว่าถ้าไม่มีพ่อ ชีวิตครอบครัวเราจะมีความสุขมากอาจจะไปคิดอย่างนั้นนะลูกถ้าไม่มีพ่อมันก็ไม่มีลูก นี่สำคัญทีเดียว ลูกจึงหาทางออกด้วยการยุให้แม่เลิกกับพ่อ จะได้ไม่ต้องมานั่งทุกข์ใจ ต้องมานั่งร้องไห้เสียใจบ่อยๆสุดท้ายแม่ก็ลาออก จากการเป็นภรรยา ของพ่อ พ่อก็โอเค ก็ไม่ได้รู้สึกอะไร ก็เลยไปอยู่กับเมียคนที่สาม อยู่กันจนกระทั่งพ่อได้ป่วยเป็นอัมพฤกษ์ เนื่องจากเส้นโลหิตในสมองแตก ลูกไปเยี่ยมพ่อ เห็นความเป็นอยู่ของพ่อแล้วรู้สึกสงสารมาก นี่ถ้าพ่ออยู่กับพวกเรา ก็คงจะได้รับการดูแลที่ดีกว่านี้ ถึงอย่างไร พ่อก็ยังเป็นพ่อ ลูกก็ยังเป็นลูกพ่อ ลูกจึงได้ชวนแม่ไปเยี่ยมพ่อหลายครั้งอ่างี้ถูกหลักวิชา แต่แม่ ไม่ไป นั่นตอนแรก ตอนหลังแม่ ไป ยอมไปเยี่ยมพ่อเพราะความหลังยังมีอยู่ พอพ่อเห็นแม่พ่อก็ ที่ทำไมรู้ล่ะ ร้องไห้แบบเด็กๆลูกเห็นแล้วก็สงสารพ่อมาก แล้วก็รู้สึกว่าพ่อคงจะอยู่ได้อีกไม่นานดูโง่เฮงแล้ว จึงให้คนไปต่อเติมทำห้องใหม่จะได้อยู่สบายขึ้น พ่ออยู่ได้ไม่เกินสามเดือนก็เสียชีวิต ก่อนหน้าจะเสียชีวิตอาการพ่อดูดีขึ้น แต่พอดีขึ้นได้เท่านั้นแหละ แต่ได้ไปทะเลาะกับลูกหนี้คนหนึ่ง ทำให้พ่อนั้นโมโหมาก เส้นโลหิตในสมองเลยไป แตกเป็นครั้งที่สอง แล้วก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาล โดยคุณหมอให้ตัดสินใจว่าจะผ่าตัดสมองหรือไม่ หากผ่าตัดแล้วแล้วก็ จะเป็นได้แค่เจ้าชายนิทรา ลูกเลยตัดสินใจว่าไม่ให้ผ่า เพราะพ่อเคยสั่งไว้ว่าหากผ่าตัดแล้วต้องเป็นอัมพาต ก็ให้ตายไปเองดีกว่าไม่ต้องไปผ่า หลังจากนั้น สองสามวันพ่อก็เสียชีวิต ลูกและสามีรู้จักวัดพระธรรมกายมาปีสองห้าสามหนึ่ง แต่ไม่ค่อยได้มาแล้วกัน จนลูกได้ชักชวนพี่ชายมาบวชธรรมทายาท เมื่อปีสองห้าสามหก ลูกจึงได้มาอย่างต่อเนื่อง พี่ชายบวชแล้วก็ศรัทธาวัดมาก และก็ได้เข้าวัดทุกวันอาทิตย์มาตลอดจนถึงทุกวันนี้ ลูกและสามีได้แต่งงานกันมาได้เก้าปี ก็ยังไม่มีบุตร ก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรนะก็อยู่ด้วยกันสองคนนะ ขณะนี้ลูกอายุสามสิบเจ็ดปี ลูกอยากมีลูก ก็ได้ไปพบคุณหมอ แล้วได้ทำผสมเทียมสองครั้งแล้ว ไม่ประสบความสำเร็จ จนคุณหมอต้องใช้วิธีการเจาะท้องส่องกล้อง ถึงได้ทราบว่า ลูกมีปัญหาท่อรังไข่ตัน ไม่สามารถมีลูกได้เองตามธรรมชาติ คุณหมอจึงแจ้งว่าหากต้องการมีลูกจริงๆ ต้องทำเด็กหลอดแก้ว ซึ่งมันก็มีความสำเร็จเพียง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ในการทำแต่ละครั้ง ลูกจะมีความกังวลใจมาก เพราะกระบวนการที่ต้องทำเด็กหลอดแก้วนั้น คุณหมอต้องฉีดยากระตุ้นไข่ ให้ไข่สุกหลายๆฟอง โดยวิธีการกินยา ฉีดยาและก็ดมยา โดยจะต้องฉีดยาประมาณสิบวัน วันละหนึ่งเข็ม พร้อมๆกับเจาะเลือดเพื่อเช็คระดับฮอร์โมน ที่สัมพันธ์กับการสุกของไข่ เมื่อไข่สุกดีแล้ว คุณหมอจะทำการเจาะไข่ออกมาหลายๆฟอง พร้อมกับเตรียมอสุจิไว้ผสม เพื่อให้เกิดการปฏิสนธิขึ้นในหลอดแก้ว ในห้องปฏิบัติการ ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมง เมื่อไข่เจริญระยะหนึ่ง จึงย้ายเข้าสู่โพรงมดลูกต่อไป ซึ่งขั้นตอนนี้มีโอกาสล้มเหลวถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ การที่คุณหมอ ต้องนำไข่หลายๆชุด ฉีดเข้าไปในโพรงมดลูก หากติดขึ้นมาพร้อมๆกันหลายชุด คุณหมอก็จะเลือกชุดที่สมบูรณ์ที่สุดไว้ ที่เหลือก็ต้องทำลายทิ้ง เพราะถ้าเก็บไว้หลายชุดอาจจะเป็นอันตราย ได้ทั้งแม่และลูก เมื่อตุลาคม สองห้าสี่ศูนย์ ลูกได้เปิดบริษัทของตัวเองขึ้น โดยได้รับการสนับสนุนจากเจ้าของบริษัทเดิมที่ลูกทำอยู่ด้วย โดยมีข้อแม้ว่า ให้ลูกเอาพนักงานและคนงานส่วนหนึ่งของบริษัทออกมาอยู่กับลูกด้วย เพราะบริษัทเดิมกำลังประสบภาวะปัญหาเศรษฐกิจอย่างรุนแรง ต้องลดค่าใช้จ่ายลง ซึ่งขณะนั้นลูกอายุเพียง สามสิบ ปี รุ่นพี่บางคนบอกกับลูกว่าทำไมถึงกล้าตัดสินใจทำอย่างนี้ ไม่กลัวหรือ ซึ่งตอนนั้นไม่กลัวเลย ดีใจด้วยซ้ำไป จะได้มีโอกาสได้หาเงินมาทำบุญเยอะๆ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ลูกคิดว่าตัวเองคงจะต้องปิดบริษัทแน่ๆ เพราะปัญหาเศรษฐกิจรุมเร้าอย่างมาก ลูกมักจะคิดถึงคำของคุณยายที่ว่า เมื่อเจออะไรมากระทบเราก็ให้ทำเฉยๆ อย่าคิดล่วงหน้าไปก่อน ลูกก็พยายามทำตาม และมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ลูกมีกำลังใจสู้ต่อคือ ลูกฝันเห็นหลวงปู่พระเดชพระคุณหลวงปู่ของเรานั่นแหละ แล้วก็พูดกับลูกว่า เอ็งนั้นไม่ต้องเป็นห่วงตัวเองหรอกวะ และลูกก็ผ่านวิกฤตช่วงนี้ไปได้ ทำให้ลูกมีเงินมาทำบุญได้ทุกครั้ง คำถาม ทำไมคุณพ่อถึงประกอบอาชีพอะไรนะ่ะก็ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต และในชีวิตไม่เคยใช้ของดีเลยเนี่ย ชอบใช้ของเก่า ขับรถเก่า ขณะทำห้องใหม่ให้ก็อยู่ใช้ได้ไม่นาน ตลอดชีวิตคุณพ่อไม่มีบ้านของตนเองต้องเช่าบ้านคนอื่นอยู่ ก่อนเสียชีวิต คุณพ่อมีคตินิมิตอย่างไร ตอนนี้ คุณพ่อไปอยู่ที่ไหน ได้รับบุญที่ลูกอุทิศไปให้ หรือไม่ ฝากบอกอะไรมาถึงลูกๆหรือไม่ วันที่คุณพ่อเสียชีวิต ลูกและสามีได้กลับมาที่บ้าน พอเข้าไปในห้องน้ำ ลูกและสามีได้กลิ่นน้ำยาแบบที่โรงพยาบาลใช้ กลิ่นแรงมาก โดยหาแหล่งที่มาของกลิ่นนั้นไม่เจอ ส่วนพี่ชายไปเยี่ยมคุณพ่อ เมื่อขับรถออกมาก็ได้กลิ่นเหม็นยาแบบที่โรงพยาบาลใช้เหมือนกัน กับตัวลูก ใช่คุณพ่อมาหาหรือไม่คะ ตอนที่คุณพ่อได้เมียคนที่สามนั้น คุณพ่อโดนของหรือไม่คะเอาอีกแล้ว <laughs> เพราะลูกเคยเจอกระเป๋าสตางค์ใบหนึ่งตกในรถคุณพ่อ เพราะว่าในกระเป๋ามีกระดาษเขียนว่า ให้เอาน้ำลายหมาบ้า บ้าตั้งแต่คิดเอาน้ำลายหมาบ้า และประจำเดือนของผู้หญิง และอะไรอีกบ้างลูกก็จำไม่ได้แล้ว ให้เอามาผสมกับน้ำให้ดื่ม ลูกเคยนำไปให้พระท่านดู ท่านบอกเป็นของหมอเขมรทำเสน่ห์จริงหรือไม่คะ บุพกรรมอะไรทำให้คุณแม่ต้องมาเจอคุณพ่อที่เจ้าชู้ ดื่มเหล้า การที่ลูกเกลี้ยกล่อมให้แม่เลิกกับพ่อ และตัดสินใจไม่ให้หมอผ่าตัดสมองคุณพ่อนั้น ลูกจะมีกรรมเวรอะไรติดตัวไปไหมคะ กระบวนการทำเด็กหลอดแก้วการปฏิสนธิวิญญาณจะเกิดขึ้นในกระบวนการใด การที่คุณหมอต้องทำลายไข่ที่ติด และให้เหลือเพียงชุดที่สมบูรณ์ที่สุดนั้น คุณหมอและลูกจะบาปหรือไม่ ลูกและสามีเคยทำบุญร่วมกันมาอย่างไรถึงได้มาเป็นสามีภรรยากันในชาตินี้ บุพกรรมอะไรที่ทำให้ไม่มีลูก และจะมีโอกาสมีลูกหรือไม่คะ ถ้ามีจะมีโดยวิธีธรรมชาติหรือต้องทำเด็กหลอดแก้วคะ อืม เป็นเพราะบุพกรรมอะไรที่ทำให้ลูกและสามีถึงสายตาสั้นทั้งคู่ เป็นเพราะผลบุญอะไรที่ส่งให้ผลให้ลูกสามารถ ตั้งตัวเปิดบริษัทได้ตั้งแต่อายุสามสิบปี และเปิดบริษัทได้ในช่วงภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ ลูกสามีและพี่ชายลูก เคยสร้างบารมีมากับหมู่คณะอย่างไร ในชาตินี้จึงได้เข้าวัดตั้งแต่ยังเยาว์วัย หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะ ตื่นขึ้นมา
เท้าเดินขี่
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปราจา พ่อ ทำทานมันน้อย แล้วถ้าจะให้ของของใครจะถ้าจะให้ของใครเนี่ย ก็มักจะให้ของเก่าหรือของที่ตนเองใช้แล้วนะ ดังนั้นชาตินี้ จึงไม่ประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพนี่เพราะทำทานมาน้อย ไม่มีบ้าน เป็นของตนเองต้องเช่าคนอื่นอยู่ และต้องใช้ของเก่าตลอดนะจ๊ะ ทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้น ก่อนตายมีภาพกรรมนิมิตที่ดื่มเหล้าเจ้าชู้สูบบุหรี่อบายมุขต่างๆออกมาให้เห็น จึงทำให้คตินิมิตของท่านน่ะเศร้าหมอง ตายแล้ว ก็มีเจ้าหน้าที่ยมโลกมารอรับทันทีเลย เพราะหมอง แต่พ่อก็ขอร้องเจ้าหน้าที่ ก็ขอช่วยพาไปหาลูกเป็นครั้งสุดท้ายก่อน เออแปลกดีไงนะขอร้องเจ้าหน้าที่ได้นะ เจ้าหน้าที่ก็โอเคเนี่ย จึงพามาเยี่ยมแป๊บหนึ่งเพราะว่า ยังมีช่วงเวลาอยู่ ซึ่งทำให้ลูกๆได้กลิ่นเหมือนน้ำยาที่ใช้ในโรงพยาบาลนั่นแหละถูกต้องแล้วจ้ะ ไปหาลูก คนโน้นคนนี้เนี่ย เท่าที่เวลาจะอำนวย ให้ไปแป๊บเดียว แต่อย่าลืมนะ เจ้าหน้าที่เนี่ย เวลามารับตัวเนี่ยเขามีวิธีรับถึงแล้วก็แบบแปลกๆทีเดียวแหละ เมื่อไปยมโลกแล้วก็ถูกพิพากษาให้ไปถูกกรอกน้ำทองแดงร้อนก่อน เพราะกรรมสุรา ก่อนที่จะโดนกรรมอย่างอื่นอีก และที่เส้นเลือดในสมองแตกเพราะกรรมสุราและฆ่าสัตว์ทำกับแกล้ม ได้รับบุญที่ลูกอุทิศไปให้ ก็ได้รับลดหย่อนผ่อนโทษลงมา แต่ยังไม่พ้นกรรม พ่อทรมานมาก อยากจะพ้นกรรมจากตรงนี้เหลือเกิน ท่านอยากให้ลูกๆทำบุญอุทิศไปให้ท่านเยอะๆท่านจะได้พ้นทุกข์จ้ะ เห็นไหมจ๊ะถ้าไม่ได้ศึกษาเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ก็จะดำเนินชีวิตผิดพลาด พอผิดพลาดก็จะมีอบายอย่างนี้แหละรองรับ นี่ ยังดีมายมโลกก่อน ยังรับบุญได้ ก็ให้รีบทำบุญอุทิศไปให้ท่านนะจ๊ะ ตอนพ่อได้เมียคนที่สามนั้นน่ะ เป็นเพราะความเจ้าชู้ของท่าน ท่านไม่ได้โดนของคุณไสยใส่จ้ะ แต่เมียคนที่สามก็อยากจะทำเหมือนกันนะ เพื่อไม่ให้ไปมีเมียต่อไป คนที่สี่ห้าหรือหก เพราะกิตติศัพท์ความเจ้าชู้ของพ่อนั่นแหละ คุณแม่นำมาเจอคุณพ่อเจ้าชู้ดื่มเหล้า ก็เป็นบุพกรรมเก่าของแม่ตอนแม่เป็นผู้ชาย สมัยนั้นท่านก็ทำอย่างนี้แหละดื่มเหล้าเจ้าชู้แบบคุณพ่อแหละจ้ะ มันก็เป็นผังสำเร็จเซตโปรแกรมมาเลยเนี่ยพอถึงเวลามันก็เปิดขึ้นใช้อย่างนี้แหละ การที่ลูกเกลี้ยกล่อมแม่ให้เลิกกับพ่อ ก็ไม่ได้มีเวรกรรมอะไร แต่จะทำให้แม่ใจไม่เศร้าหมองต่อไปนะเพราะถ้าอยู่กับพ่อก็จะต้องเศร้าหมอง อีกทั้งพ่อก็ไม่ได้เสียดงเสียดายหรืออะไรอาวรณ์อะไร แถมการที่แยกให้แม่ออกจากพ่อก็จะทำให้พ่อไม่ต้องไปก่อเวรเพิ่มขึ้นอีก ส่วนการที่ไม่ให้หมอผ่าสมองพ่อก็เป็นไปตามเจตนาของพ่อนะที่ไม่อยาก ให้หมอผ่าสมอง ตอนนั้นลูกก็ไม่ได้มีวิบากกรรมอะไรนะ อย่าไปกังวลใจเลยนะจ๊ะ ให้สั่งสมบุญและก็รีบอุทิศไปให้ท่านดีกว่า ท่านจะได้พ้นทุกข์จากยมโลก เพราะยังมีอีกหลายวิบากกรรมที่ท่านจะต้องไปเจอต่ออีก แค่กรรมสุรานี่ก็ยาวอีกยาวเลยแหละ ไม่ใช่เป็นเดือนเป็นปีหรือหลายหลายปี เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นยุ่งทีเดียวนะจ๊ะ ลูกมีกรรมตอนสัตว์มาในสมัยเกิดในสังคมเกษตรกรรม ทำสัตว์ให้เป็นหมัน จึงทำให้มีบุตรยากท่อรังไข่ตัน อันนี้ วิบากกรรมคือตอนสัตว์ เห็นไหมวิบากกรรมไม่มียกเว้นเลย ไม่ว่าจะมีเจตนาอย่างไรก็แล้วแต่ ส่วนการทำเด็กหลอดแก้วนั้นปฏิสนธิวิญญาณ จะลงมาเกิดได้ต่อเมื่อไข่ที่แข็งแรงได้ผสมเชื้อแล้วนำมาฝังในมดลูก ส่วนที่ไม่สมบูรณ์เพราะไม่มีปฏิสนธิวิญญาณ และหมอทำลายไข่นั้นก็ถือว่า ลูกและคุณหมอไม่บาปจ้ะ จะบาปแต่เมื่อมีปฏิสนธิวิญญาณลงมาแล้วนะ ลูกและสามีก็เคยเป็นสามีภรรยากันมาหลายชาติ แล้วก็สร้างบารมีกับหมู่คณะมาแบบกองเสบียง แต่ที่ยังไม่มีลูกด้วยกันนั้นก็เพราะกรรมตอนสัตว์มาตัดรอน ถ้าจะให้มีลูกแบบธรรมชาติก็คงจะยาก ก็ต้องใช้ทางเทคโนโลยีสมัยใหม่ กับทำบุญและอธิษฐานจิตร่วมกัน ว่าขอให้ผู้มีบุญที่กำลังจะจุติ ได้มาเกิดในครรภ์ ให้นึกอย่างนี้เสมอแล้วก็ทำบุญบ่อยๆ ก็อาจจะมีสิทธิ์เป็นไปได้จ้ะ ก็แค่อาจจะเท่านั้นแหละ ลูกและสามีสายตาสั้นทั้งคู่เพราะกรรมในอดีตที่เคยไปล้อเลียน นี่วจีกรรม เรื่องก็มีอยู่ว่าลูกและสามีในชาตินั้นก็เป็นสามีภรรยากันเหมือนในชาตินี้ ได้ทำมาค้าขาย ต่อมามีร้านข้างๆนำมาเปิดขายสินค้าชนิดเดียวกันแข่งกับตนเอง โดยเจ้าของบ้านเขาใส่แว่น สมัยนั้นก็มีแว่น ลูกทั้งสองก็มักพูดกระทบกระเทียบเปรียบเปรยในการใส่แว่นของเขา ไอ้แว่นมั่งไอ้โน่นไอ้นี่ สารพัด ทำไมใส่แว่นอะไรอย่างเงี้ย ระวังนะ แต่แต่ครูไม่ใหญ่โหสิ ทำไมใส่แว่นสีดำ คือคำถามกันนั้นยังไม่มีอะไรหรอก ไม่ได้กระทบกระเทียบ คำถามทำไมใส่แว่นถ้าครูไม่ใหญ่ไม่ตอบก็ก็แล้วไปถ้าตอบก็แล้วไปอะไรเงี้ย คือถามอยากทำความคุ้นเคยเนี่ย เอาทำไมใส่แว่นสีชาอ่ะดำก็ไม่ได้ชาก็ไม่ได้ ถามคืออยากรู้อยากคุยเนี่ย เอาทำไมถอดแว่นอ่ะอย่างงี้ อมิตภะ ใส่ก็ถามถอดก็ถาม <laughs> อยากคุยนะ ลูกทั้งสองมีผลทานในอดีตที่สร้างกันเอาไว้ จึงทำให้สามารถเปิดบริษัทได้ตั้งแต่อายุยังน้อยแค่สามสิบปี และอยู่ในช่วงเศรษฐกิจตกต่ำด้วยจ้ะ เห็นไหมจ๊ะ ผู้มีบุญเนี่ยนะเศรษฐกิจจะขึ้นหรือลงจะตกต่ำหรือจะสูงส่งเนี่ย ไม่สะเทือนเลย เหมือนผู้ไม่มีวิบากกรรมนั่นนะ ไปอยู่ชายหาดเห็นไหมจ๊ะ เกิดคลื่นสึนามินั่นนะ อีนี่ทำไมตายอีนี่ทำไมไม่ตาย ทำไมคนนี้ตายทำไมคนนี้ไม่ตายอยู่ที่เดียวกันนั่นแหละ นี่ ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องศึกษาให้ดีทีเดียว ลูกและสามีพี่ชายของลูกได้เป็นกองเสบียงของหมู่คณะมา แล้วอธิษฐานทำว่าให้ได้สร้างบารมีตั้งแต่ยังเยาว์วัย ดังนั้นชาตินี้ จึงมาเข้าวัดตั้งแต่ยังอายุน้อยจ้ะ ให้สร้างบารมีให้ต่อเนื่องเรื่อยไปในทุกบุญจนหมดอายุไข และอธิษฐานจิตติดตามไปดุสิตบุรีวงศ์วิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ อย่าได้พลัดพรากจากกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.